สถานศึกษาต้องปลอดบุหรี่ ค่านิยมใหม่ที่สสส.ภาคีเครือข่ายวิชาชีพด้านสุขภาพ และแพทยสมาคม ร่วมกันขับเคลื่อนมุ่งพัฒนาหลักสูตร รู้เท่าทันพิษภัยยาสูบและการเลิกบุหรี่ เพราะจากผลสำรวจนิสิตนักศึกษา 8 วิชาชีพสุขภาพ ยังใช้บุหรี่ไฟฟ้า 2.33% เสพติดนิโคตินรุนแรง 51.3% เคยเลิกบุหรี่ 68.5% โดยพบว่าปัจจัยสำคัญในการสูบ 88% มาจากเพื่อน กลิ่น และรส แถลงข่าวผลการสำรวจพฤติกรรมทัศนคติและการได้รับความรู้ด้านการบริโภคยาสูบของนิสิตนักศึกษาวิชาชีพสุขภาพในประเทศไทย พร้อมลงนาม MOU ร่วมกันค่ะ
ครับ MOU หรือบันทึกข้อตกลงในวันนี้นะครับ เป็นบันทึกข้อตกลงระหว่างเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ กับสภาวิชาชีพทั้ง 8 สภาวิชาชีพครับในการที่จะร่วมมือกันกับสสส.รณรงค์ให้นักศึกษาวิชาชีพสุขภาพนั้นมีสุขภาพดีปลอดจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกระบวนการในการคัดกรองครับและมีการสำรวจพบว่า 2.57% สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ครับจำเป็นจะต้องมีกระบวนการในการช่วยเหลือดูแลเพื่อนช่วยเพื่อน กระบวนการคลินิกเลิกบุหรี่ต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับในการที่ขับเคลื่อนให้เด็กไทยโดยเฉพาะสายวิชาชีพสุขภาพ เลิกบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ได้และสามารถเป็นต้นแบบในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะขับเคลื่อนให้สังคมไทยปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าต่อไปครับ
โดยจะขับเคลื่อนมาตรการลดการบริโภคยาสูบ และพัฒนาศักยภาพของกลุ่มนิสิตนักศึกษาวิชาชีพสุขภาพ ให้พร้อมเป็นกำลังหลักในการสร้างระบบสุขภาพที่เข้มแข็ง นำไปสู่สังคมสุขภาวะที่ยั่งยืน โดยครอบคลุมใน 8 สาขา ได้แก่ แพทย์ ทันตยแพทย์ เภสัช พยาบาล เทคนิคการแพทย์ กายภาพบำบัด สาธารณสุข และสัตวแพทย์ ซึ่งบทบาทของเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพมีความสำคัญ โดยเฉพาะการป้องกันการเริ่มต้นการสูบบุหรี่ในกลุ่มเด็กและเยาวชน ผ่านการให้ความรู้การสร้างค่านิยมปลอดบุหรี่ในสถานศึกษา ชุมชนและสถานบริการสุขภาพ การสื่อสารเชิงรุกเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาสูบ ควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาการบำบัดรักษาการติดนิโคติน และสนับสนุนผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่
เราทำการสำรวจนิสิตนักศึกษาวิชาชีพสุขภาพในจำนวน 8 วิชาชีพจำนวนทั้งสิ้นนะฮะ 17,000 กว่ารายนะครับ แล้วเราก็พบสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีนิสิตนักศึกษาวิชาชีพสุขภาพเนี่ยสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด 2.5% นะครับ ซึ่งในจำนวนส่วนใหญ่นะครับก็เป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็ใน 2.5% เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ส่วนใหญ่เกือบจะทั้งหมดเลยสูบบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ซึ่งอย่างที่พวกเราคงทราบกันดีว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือเข้ามา ครอบคลุมตลาดของ วัยรุ่นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มนิสิตนักศึกษาวิชาชีพสุขภาพเนี่ยกว่า90%นะฮะสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วปริมาณที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กเหล่านี้ก็จำนวนมากด้วยนะครับ ก็คือสูบกันตั้งแต่ 30 ถึง หลักร้อยนะฮะ คำต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือว่าเกินครึ่งหนึ่งของนิสิตนักศึกษาเหล่านี้นะครับ มีการเสพติดสารนิโคตินในระดับรุนแรง
โดยปี 2550 ภาพรวมอัตราการสูบบุหรี่ของคนไทยลดลงอย่างต่อเนื่องจาก 10 ล้าน8แสนคนเหลือ 9 ล้าน8แสนคน ซึ่งปี 2567 การสูบบุหรี่ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเพิ่มความเสี่ยง 1. โรคหัวใจและหลอดเลือด 2-4 เท่า 2. โรคมะเร็งปอด 25 เท่า และการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจขาดเลือด และโรคหอบหืด ทำให้ภาครัฐต้องแบกภาระค่ารักษาพยาบาลสูงถึง 306 ล้านบาท
ซึ่งในส่วนนี้ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถรณรงค์ให้เด็กไทยนะครับปลอดจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้ก่อนที่เขาจะมาเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้จะทำให้อัตราการสูบบุหรี่ในมหาวิทยาลัยก็จะลดลงด้วยครับ ซึ่งตรงนี้จำเป็นต้องปลูกฝังตั้งแต่ในวัยเด็ก ปลูกฝังตั้งแต่ในวัยประถมนะครับตั้งแต่อนุบาลประถมจนถึงมัธยมเลยครับ แล้วให้เขามีภูมิคุ้มกันมีความรู้ตระหนักรู้และเพื่อน ก็จะเป็นส่วนสำคัญคือชวนกันไปมีกิจกรรมที่เชิงบวกที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่จะชวนกันสูบบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายของสังคมไทยนะครับผมคิดว่าส่วนสำคัญคือสมาคมเครือข่ายวิชาชีพ ทางด้านสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่นั้นโจทย์ที่ท้าทายคือจะชวนสังคมให้มาร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดสังคมไทยปลอดบุหรี่อย่างแท้จริงได้อย่างไรซึ่งส่วนนี้นะครับต้องอาศัยพลังสังคมชุมชนที่มีความเข้มแข็งและร่วมมือร่วมแรงใจในการที่จะทำให้สังคมไทยปลอดบุหรี่อย่างแท้จริงครับ